ดี เจ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
สี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบนาทีนะคะคุยกันคิกคักคิกคักคุณผู้ฟังอ่ะเราก็คุยกันแหละคุณผู้ฟังก็มีเพื่อนคุยอ้อมมาทำงานเราก็ต้องมีเพื่อนคุยป่ะแล้วถามว่าเรื่องที่คุยตอนนี้มีเรื่องอะไรนรกจะกินหัวอยู่แล้ว
<laughs>
บางทีเราก็คุยเรื่องพระแต่ถ้าเป็นอดีตพระนรกจะไม่กินเรา
ใช่ครับ อืม ใช่
ถ้าถ้าเราคุยเรื่องพระวิจารณ์พระ
อืม
เราอาจจะโดนนรกกินหัวนิดหน่อยถ้าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อืม ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเราพูดถึงโยมทั่วไปจริงๆนรกก็กินเหมือนกันนะการพูดถึงคนอื่นถ้ามันเป็นพูดเท็จ
อา
พูดไม่ดีพูดส่อเสียดมันก็ไม่ดีแต่อันนี้มันพูดข้อมูล
ส่อเสียดอะไรอืม อืม
ว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์นี้ที่นี่ไม่รู้ด้วย
อืม
ว่ามีการมอบถัง
อืม ถังสังฆทาน
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้ในรายละเอียด
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยค่ะคุณผู้ฟังเราจะบอกว่าเราเล่ากันแบบนี้แล้วเราคุยเราก็จบหลายๆครั้งบางคนเนี่ยไม่มีไม่รู้จะคุยกับใครก็เป็นไปได้กับคุยแล้วยังไม่เสร็จข้างในเรามันเยอะ
อืม อืม อืม
เราก็อยากจะพูดคุยกับคนอื่นคนอื่นของเราก็อยู่ในโซเชียล
ครับ
พออยู่ในโซเชียลเราก็วิจารณ์
อืม
บางทีมันออกไปทางความคิดเห็นเชิงวิจารณ์แบบพี่กวง
ใช่ครับ
ซึ่งมันต้องระวังนะคะวันนี้ก็เลยถามคุณผู้ฟังว่าคุณเคยโพสต์ด่าทอในในในกรณีเรื่องที่คุณไม่ชอบใจหรือเปล่าในหรืออีกฝ่ายหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ถูกใจเราไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือการกระทำของเขาถูกผิดไม่รู้แต่รู้แค่ว่าไม่ถูกใจแล้วเราก็อาจจะใช้คำว่าด่าเนี่ยตรงที่ว่ามันเป็นคำไม่สุภาพบ้างหรือคำที่ลดทอนคุณค่าของความมีมีมีความเป็นมนุษย์ของเขาอ่ะมันมีถูกไหมฮะคืออ้อมก็เลยถามคุณผู้ฟังไปแบบนั้นเพราะไม่แน่หรอกว่าเราอาจจะเผลออะไรก็ได้แล้วคุณผู้ฟังก็น่ารักนะ
อือ ๆ อืม อืม อืม
ตอบมามีหลากหลาย
อืม
หลายคนก็บอกว่าแค่แสดงความคิดเห็นตามปกติปกติไม่ได้จะไปด่าอะไรใครเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แสดงความคิดเห็นไม่ได้ใช้คำหยาบแต่ก็มีคุณผู้ฟังบางคนกึ่งกึ่งกึ่งเลี่ยงบาลี
อืม อืม อืม
ไม่ได้ใช้คำหยาบแบบเต็มคำ
แต่ใช้คำย่อแทน
ย่อ แล้วคุณผู้ฟังก็บอกว่าเคยโพสต์คำย่ออ้อมจะเอาแค่ข้อความนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันเยอะไปเดี๋ยวมันจะเยอะไปเกินคำไม่สุภาพคุณผู้ฟังยอมรับว่ามันเป็นคำไม่สุภาพ
อืม อืม อืม
คำว่าออ่างกับหอหีบไม่ใช่อยนะคะ
อืม อืม
ออ่างกับหอหีบ
อืม
ที่ไม่ใช่โอ้โหอะค่ะพี่อ้อม
อืม ไปคิดกันเอา <chuckles>
อ่าซึ่งมันก็คงมีหลากหลาย
อาใช่ ๆ
แต่ไม่ได้ด่าเพื่อนส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางการเมืองแล้วก็แหะแหะแต่ไม่บ่อย
อืม
หนึ่งถึงสอง โพสต์
อืม
ซึ่งคุณผู้ฟังสมัยนี้เนี่ยบางทีอ่ะต่อให้คนคนนั้นเขาผิดเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องกลับ
ใช่ครับ
เพราะมันคนละเรื่องไอ้ผิดมันก็ผิดในเรื่องของเขาที่เขาผิดในทรงนั้นทรงทรงตรงนั้นถูกไหมคะ
อืม ต้อง อืม อืม
เขามีสิทธิ์ฟ้องหมิ่นประมาทได้ไหมไปเจอมาเขาบอกว่ารวมสิบคำด่าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือคนทั่วไปถ้าพิมพ์แล้วมันเสี่ยงติดคุกมันอาจจะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทไม่รู้ตัว
อืม
รู้ไว้สักนิดก็ดีพี่กงว่าดีไหม
ดีครับ
เพราะว่าช่วงนี้คุณผู้ฟังเผื่อใช้อารมณ์ไง
อืม
เราจะมาบอกว่าก็เขาเป็นคนสาธารณะฉันมีสิทธิ์
อืมโอ
การวิพากษ์วิจารณ์คนสาธารณะมีสิทธิ์เสมออ้อมเชื่อนะคะแต่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เราต้องไม่ลดทอนคุณค่าเขาถูกไหม
้ อืม ใช่
เนี่ยตัวเตี้ยไปตั้งเยอะกวงก็รู้อ้อมตัวเตี้ยไปตั้งเยอะเพราะว่าอ้อมถูกลดทอน
อืม อืม
ไปตั้งแต่เด็ก
อือ ๆ
อ้อมถูกลดทอนจนตัวอ้อมไม่ค่อยสูงแล้วพี่กวง
อือ ๆ
ทอนจนความมั่นใจต่ำเลยอ่ะ
อืม
เขาบอกว่ามันมีมาตราสามเก้าสามดูหมิ่นซึ่งหน้าสามสองหกหมิ่นประมาทก็คือใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามมันมีทั้งจำทั้งปรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟังถามว่าอาทิเช่น
อืม
อันนี้มันแค่อาทิเช่นนะ
อืม คำด่าต่าง ๆ นะ อืม
มารศาสนา
โอ้โฮ แรง
อันนี้ก็โดนนะ
อืม
ขอโทษนะคะอันนี้ผมพูดตามเขานะคะ
อา ๆ ๆตาม
พระหน้าผีกับพระหน้าเปรต
อันนี้คือมีเคสแล้วทั้งนั้นนะครับ คำเหล่านี้ คำเหล่านี้
อืม
อืม
มันมีคำพิพากษาออกมาแล้วว่ามันเคยชนะกันมา
ใช่ครับใช่ครับ
ถามว่าอันนี้แปลว่าอะไรเขาบอกมันเป็นการพูดถึงพระภิกษุด้วยถ้อยคำลบหลู่ถือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า
อืม
อันนี้ผิดมาตราสามเก้าสาม
ครับ
ผู้หญิงต่ำ
อืม
อันนี้เป็นคำพูดที่ลดศักดิ์ศรีผู้หญิงอ่าต่อหน้าคนอื่นถือว่าดูหมิ่นผู้อื่น
อืม
หรืออหอเหมือนกัน
อ้อ หอมา
ก็เป็นด่าสัตว์นะนะหมายถึงว่ามีสัตว์น้อยอ่ะแล้วก็อส
อืมๆ อืม อืม
อคก็เป็นคำเปรียบเทียบที่หยาบคายลดคุณค่าความเป็นมนุษย์พาดพิงการทุจริตเฮงซวย
อืม
คำเนี้ยดูเหมือนจะเบาแล้วก็แบบอยู่ในรูปประโยคละครน่ะ
อืมดูเหมือนเบานะ อืม
ถูกไหม
ใช่
เราเคยได้ยินละครใช่ไหม
ใช่
คำเนี้ย
อืม
อย่าได้เผลอ
เนี่ย เดี๋ยวเขามียกตัวอย่างด้วย
แม้จะดูไม่รุนแรงแต่หากใช้ต่ออาชีพของผู้อื่นเช่นไอ้ยี่ไอ้ยี่ห้อนี้
อืม อา อืม
แล้วก็เฮงซวย
อืม
ถือว่าเป็นการประมาทและดูถูก
แต่จริงนะ พอเขายกตัวอย่างเราก็รู้สึกได้นะอืม
ก็เข้าใจมันก็เหมือนหยามหมิ่นอ่ะ
อืม
อ่ะถูกป่ะมันคือหยามหมิ่นแล้วเหมารวมส่วนข้อหกก็อ่านไม่ได้
ใช่ อืม อืม
เออ
น้อง Flower
อ่ะอ่ะกระดาษอ่ะพี่กวงช่วยด้วยแล้วกัน
อา อืม
ข้อเจ็ดอ่านไม่ได้เข้าไปใหญ่
โอ้โฮ อันนี้
อ่ะไม่ไม่สามารถอ่านเลย
ยากเลยอะครับ
อ่า
เป็นขั้นกว่าของน้อง Flower เมื่อกี้ อีกทีหนึ่ง
คือไปไม่ถูกอะเอาจริงคุณฟังอันนั้นข้อหกข้อเจ็ด
อืม อืม
อืม
แรงจริงอืม
แรง
แรงจริง อืม
แรงจนอ่านไม่ได้อะ
ครับ
อย่าหาว่ากระแดะเพราะถ้าคุณผู้ฟังหาว่ากระแดะอ้ออาจจะฟ้องหมิ่นประมาท
อืม <laughs>
ก็มันอ่านไม่ได้จริงๆเพราะว่านี่ถูกเป้า
อืม ครับ ใช่ ๆ ออกสื่อไม่ดีครับ
ออก อีเวนไม่ออกสื่อยังไม่พูดเลย
อืม ๆใช่
แล้วออกสื่อมันไม่ได้
ครับ
แล้วอ่ะคำที่แปด
อืมไอ้หน้าโง่
ไอ้หน้าโง่
อืม
ไอ้หน้าโง่เนี่ยเกิดจากการโกรธหรือทะเลาะกันแต่คำนี้ยังถือว่าดูหมิ่นศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายนะคะ
อือฮึ
ไอ้คำที่เก้าก็อ่านไม่ได้อีกอ่ะ
ไอ้ต้มยำ
ไอ้ อ่านได้อันนั้นอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งดูไม่แรงเลยแต่ไม่ได้นะ
<chuckles> อืม อืม ไม่น่าเชื่อนะคำนี้
เพลงเป็นเพลงพี่ป้อมเลยเบือกเบือกเบือก
อืม อืม
เนี่ยไอ้เบือกก็ด่าไม่ได้นะ
อืม
ไอ้ไอ้ตัวแสบ
นี่ อ อันนี้ดูน่ารักด้วย
คุณผู้ฟัง
ไอ้ตัวแสบ
นี่มัน sassy girl โอ้ตายแล้ว
อื ม อืม
ด่าไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้ตัวแสบอ่ะ
ใช่
การกล่าวในที่ประชุมต่อหน้าผู้อื่นหลายคนถือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าและให้อับอายต่อทารกำนัน
อืม
มันต้องมีบริบท
ใช่ครับ
ใดๆเหล่านี้มีคำพิพากษาที่ชนะมาแล้วเด้อ
ใช่ครับ
และก็อีกคำหนึ่งก็ด่าไม่ได้อีก
อืม
คือเป็นการคำพูดที่หมายถึงคนพูดโกหก
อืม
มีความหมายในทางเสื่อมเสีย
ครับ
ถือเป็นการดูหมิ่นและ
อืม
สบประมาทผู้เสียหายก็คืออ่าถ้ารวมคำว่าอีด้วยมีสามพยางค์
เออ คุณตอ อะ เอาแค่นี้พอเออ
อ่ะไปหาเอา
คุณตอ
ไอ้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ฟังต้องระวังนะ และเวลาที่แบบเหมือนเวลาที่เราโกรธว่ามีคนมาว่าเมนของเราเงี้ย
อืม
เราสวนกลับว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันบางครั้งนะอันนั้นก็คือเราปกป้องคนที่เรารักอะเนาะ
อืม
แต่ในกรณีที่ผ่านมาเห็นไหมมันที่มันมีในอิชชูกันว่า
อืม
เขาพูดเรื่องจะไปช่วยหรือไม่ช่วยใครในครอบครัวเขา
อืม อืม
ที่สุดก็คือคนในครอบครัวเขานะ
ใช่ครับ
และไม่ใช่ครอบครัวเรา
อืม
แต่ไปด่าเขา
อืม
และถ้าต้องไปยืนหน้าบัลลังก์
อืม
ถามว่าครอบครัวใคร
อืม ก็ครอบครัวอืม
ครอบครัวเราอะตอนนี้ที่จะเดือดร้อน
ที่เดือดร้อน ถูกต้อง
แต่ในตัวอย่างที่เขายกอะครอบครัวเขา
อืม อืม
เขาจะช่วยใครปล่อยให้เป็นครอบครัวเขา
อืม
และเราเอามาดูแลครอบครัวเรา
ใช่แล้ว
แต่พอเราไปไฟกับใครมากๆ
อืม
เพื่อจะบอกว่าเธอคิดผิดอะ
อืม
ระวังมันจะมีใดๆหนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับ
อันนี้เตือนเอาไว้เพราะว่าช่วงนี้ข่าวมันถาโถมเหลือเกินแล้วมันอาจจะทำให้จิตใจของเราว้าวุ่นค่ะ
ครับ
มือของเรามันก็แบบรู้สึกอยากระบายออกอ่ะ
อือฮึ
มันต้องเตือนแบบพี่กวง
ใช่
ใช่ป่ะ
ๆ
มันต้องเตือน
ในยุค Social ด้วย ทุกคนมีมือถือที่สะดวกกดมาก
ถูกแล้วบางทีมันกดแล้วมันลบไม่ทัน
จริง
แล้วมันอันนี้มันต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยนักสิ่งที่ควรทำได้คือหนึ่งปิดโทรศัพท์
ครับ
ไม่เสพไม่ดูอันนี้ดีที่สุดสอง
จริง
เลี้ยงแมว
<chuckles>
ไปเลี้ยงแมวถ้าเราจะมีเวลาเยอะในการคอมเมนต์ตรงอื่น
ถูกต้อง
เราไปเป็นทาสแมวเลย
ไปดูแลแมวเสีย
ไปงอนง้อแมวเลยและหนึ่งในอุปกรณ์งอนง้อแมวคืออะไรอาหาร
ถูกต้อง
อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงด้วยเทคโนโลยีอูมามิภายใต้ปริมาณโภชนาการที่เหมาะสมครบคุณค่าตามช่วงวัยด้วยทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นเพื่อให้น้องแมวได้รับสุขภาพที่ดีอย่างแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจสามารถดูข้อมูลและสั่งซื้อได้แล้วที่ Facebook มีมี่อาหารแมวเกรดญี่ปุ่น Shopee ก็ได้นะคะที่ Vita One and Mimi ที่ TikTok ก็ Vita One underscore Mimi แค่นี้เองค่ะคุณผู้ฟัง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official at S P M J P แค่เนี้ย at S P M J P แม่ ไม่อยากจะคุยตอนไปญี่ปุ่น
ครับ
ไปยืนเล็งอยู่ข้างหน้าคาเฟ่
อืม
มันมีสองชั้นสามชั้น
คาเฟแมว
ชั้นล่างสุดหมูแคระ
อืม
โอ้ย
<chuckles>
นี่ก็ยืนมีแต่ฝรั่งเข้าไปดู
อือ ๆ ๆ
นี่ก็ยืนใจสั่นอยู่จะเข้าไป
อืม
ชั้นสองคาปิบาร่ากับแมว
ว้าย Capybara
ก็ใช่สินี่ก็ยืนดูเงี้ยเอาไงดีว่าเอาไงดีว่าแล้วก็แมวมายืนเล็มหน้าต่างเลย
อืม
อืม
แล้วคุณไม่ ได้เข้าไปไหมสรุป?
คิวยาว และอีกอีกล็อกหนึ่งใคร
อ๋อ อืม
ชมอย
อุ๊ย
ยืนส่งตาอย่างนี้
<chuckles>
คือแบบยืนยืนตรงเนี้ยยืนมองลงมาจากชั้นสองเหมือนยืนสะกดจิตเรียกว่าขึ้นมาไหม
อื อ ๆ อืม
ขึ้นมาไหม
อือ
อยากใจจะขาดอ่ะดูสิเนี่ยถ้าวันนั้นมีอาหารแมวไปนะรับรองฉันจะเป็นที่รัก
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาพันท้าย หนักเครื่อง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
มาค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกเลยว่าอังคารคลุมโปงเจอกันทุกวันอังคารนะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะมีคนมาพร้อมแชร์เรื่องราวให้คุณได้ฟังทุกวันอังคารที่จะถึงนี้กับพี่ตั้มเดอะช็อคนะคะฟังไปพร้อมๆกันกับน้ำพริกเผาพันท้ายหนักเครื่องอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนุชอยากจกพุง
อังคารคลุมโปง X.